สวัสดีค่ะ แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ด เน้นเต็มๆ งวด 16 เดือน 11 67 เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งปล่อยเต็มๆ งวด 16 เดือน 11 67 งวดนี้เลย แม่น้ำหนึ่งชี้เป้าแนวทางเลขเด็ดเลข 8 ใครที่เป็นคอหวยห้ามพลาด หวยงวดนี้พลาดไม่ได้ ก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 คอหวยส่งต่อภาพแนวทางเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งพิรดา ตามเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวด 16 เดือน 11 67 ผู้ใช้แนวทางเลขเด็ดคนดังเผยแนวทางเลขเด็ดในงวดนี้ ให้เหล่าคอหวยได้นำไปวิเคราะห์เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กัน หวยงวดนี้ต้องมีเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งได้ออกมาประกาศแนวทางให้เลขเด็ดหวยงวด 16 เดือน 11 67 มาแล้ว โดยให้เน้นๆไปที่เลข 8 จับคู่ 81 87 82 84 และเลข 3 ตัว 817 ขอบคุณทีนิวค่ะ